สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวรูด งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่ 15 นะครับผมสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะครับผม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ 5 นะครับผม สำหรับ 5 นะครับผม ก็มาในรอบ VIP นะครับผม 85 นะครับผม ก็มาตัวเน้นนะครับผม 58 นะครับผม ทุกอย่างต้องไปกลับนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 16 นะครับผม สำหรับวันที่ 16 แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ 2 นะครับผม สำหรับ 2 ก็จะเป็น 20 นะครับผม 21 22 23 24 25 26 27 28 และก็ 29 นะครับผม สำหรับตัวที่แอดมินชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมก็จะเป็น 21 23 24 26 27 และก็ 28 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกนะครับผมให้กับ FC พี่น้องเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถเลือกคู่ได้นะครับผมสำหรับ 2 นะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ 821 นะครับผม 324 126 และก็ 628 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ